สบายดีพี่น้องวันนี้เฮาพากันมาอักต่อเฮากําลังกายเกมอุปกรณ์กันตัวใหม่นาะพี่น้องเนาะเอามาบนโต่อไปการเอาเขาเลยวันนี้ไพ่จะขึ้นเออไพ่ก็ได้นะคอยก็ได้นะนั่งยิงงาครั้งนี้อีกอยคนทุกครั้งนั้นข้างได้ก็ได้งาหนักหนุ่เจ้าเดบิวตี้สีใหญ่ไมา์มันตกมาสิอืมน้ำนอกเกมอุปกรณ์พี่น้องตัวใหม่ใหม่บัวถึง เม้ยเป็นอาคารกูผีแบบนี้แบบนี้โหหยาบด้วยโหหายใจหายเลยเอาไปอีเอามาเพื่อไว้เป็นตุกข์หัวหั้นอันนึงอืมโอ้ยสูงขนาดไหนอ๋อายก็ไม่ก็อะไ่เว้ยแล้ว่จะทำไปไผยเหรอต้องการทำไปไผยเหรอก็คือาไฟตัวยู่ขังหัวไปสิ่ไหมอ๋อทำขังหัวเลยอ๋อเขาบอกสูงนี่ทำผุเดีแน่นอะ บ่น oh oh. okay. yeah. yeah, ี่เขยังว่ากระสอบมากอ่อนน้่ยามะนอครับนอก็ไอ้เจ้าว่าสำคุนี้เย่เฉยมันขาดลงมาอะไรนี่ใหม่นึงเอ้ยมาใก้งานนึ่ีมันชาจ่อล่ แต่ไม right. oh huh? uh ัยกาแฟเนี huh. uh ่ยเที huh. uh ่ยว้านก็เดินไปโอ้ยไม่ดอกค่ะดอกซีเที่ยวโอ้คุกชิดาฮันโอ้ย จะใครยังไงนี่เด็กขึ้นปั๊มได้กอว่ะนี่เขาเห็นนอนี่เห็นหรอเออเขาเห็นคนหนุ่มเคื่องีนเหื่อนในใครตุกเหยิ่อ้าใครอยูเขียนไปนอนเขียนเลย

เออเออฉันจเออเออลงกองพอดีคือซุปโพสเขี้ยวลงกองมันฮะ,ะห้ามเพราะว่าเสื้อผู้เอกของเธอมันไมหมห้างมันเขาไปหลย đang chốt ừ. không chờ can bật con bỏ Ôi đi đấy đó số con từ đây đứa, cái, cái hắn lục, đi lục hết đi ở cửa tủ đi จุดโตพี่น้องจุดโตโมเมนต์จุดโตอันนี้ไลโตตอดคนนี่แหละพี่น้องเลยของห้างห้างเราไปจากเ่มนราเพิ่งเื่อรถเพิ่มมันเอาอัดหูเรอไปไหน mẹ ở đấy vùng huyện nè bิน ở vùng chút không mua đi đi mình bìn 哦哦哦！好婆<多>。<多>

มีแมีจะหามันนดีดีตัวนี้โมเมนอบเออเนี่ยใครอมเนตยเรอครโมเมนมันออกแล้วมีแล้วนังขื่อนเนี่ยนนน่แหละโอ้ยอะจะได้เนนาสี่สามอ้ยพี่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 ่พี่ี่่พี่ี่พี่าี่พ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 ่ โอ้พี่ยูพีเออนี่นี่ครูตัวนี้บเีนี่นี่มีนี่ตัวนี้ก็เีนแสดงว่าค่อยค่อยครค่อยโอ <oh no, ้ยครูเบิร์ตน้อยอย่างเรื่องนเดียวมันจนออกแล้วเก็บเก็บดิพวกเะีเก็บกาแฟนะพวกเกี๊ยวมเป็ดเหลวเห็นนี่พี่น้องเลยได้แต่สิได้ พ่อว่ามันบหมือนเสียงดักอึกอากะที่มันกัดอึอึอุดนี่ดิงนงดีอ่ะันเก็บเอาลูกย่ปาลพืนนเก็บเอานี่เคบัตี้อ๋อห่างมันนาะนี่คมัเยอเก็บนี่ ก็ตัตัวเก็บกระเพเป็นอิเห็นเหรอ็นยูขบจ่าจว่าเป็นหางโตเขยเห็นขวานมันหางอืมทำสกินจะฐานฮะหาฐานหรอหกฐานพ่อว่าบัอืดบอาดอีสังนี่เลือดแบบแม่ส้องแม่นึยเก็บเก็บหามเก็บ มันลายไงนี yeah, yeah. Mm ่เก็ไหมครับขาปวดแขนขาปวดแขนเก็บใส่กันไมเออาอ้อ่ะได้เลโอ้ยนเี้ยวกันมันมันมาเดปย่อจะสันโยนมาบุได้หนักใน้ำเนาะอืมน้าฟันมันกุบหัลงมาแลยมโอ้ยหนือเนาะ กเป็นท่าไี่ก็ไปในเหือนเยนี่เมือสูอ่สู้ิเอาเมือ้ยเบิ้งติด่ะจระเลยเอเมือเออเมือเมือหอยไอันน่ะเลุวดท่าไร่ะหน่าไมมเห็น่ะเละมดบ่เ้อละกรนเยไปหอยไปกกกมาเลยเบตีเด้เฮ้ยจมาสู้กันอยู่นี่นีนะชได้มั้นี่นี่ดีนี่ดคนนเนี่นี่ดิม่นี่ลคิ์เลยนีมื่ขาทา โอ้ยโอ้ยเนาะเขนห่อนเนาะลง่ช่นนใหมอนมกระปียบเหมอเรงสมานระบาแดงบดรวนฮตัามมาบ้างเฮ้ยรห้ามผ่าครับเียวาองหมดนอกกระอตัสั้นนี่ใส่เปหมอนถึงทางโอ้อือเนาะไปชิดายเลยขาเวย นี่ตัวมันเสียบขัวแล้วะตัวนัวแต่สีด่าเนาะนี่มันคือแบบขาวจุ่นปูนอยู่เห็นแต่แก้วกาแฟได้ยังไงฮะอันนี้ตั้งเห็นเนาะอืมหนกองแก่ของเขาไป มัแย่งหรือไม่มีจับฐานเลยพบเจ็นบพบเจานเลยเดินยี่นี่กระซฐานยี่นี่กซองามดามยิ่ง้งดตีนถูหาหกวยกับเลยดเกบได้ก็ฐานโอ้มกทีนี่ดีเก็บฐานนหดลงมันแดกลงนี่โดดนี่นี่ดี

เขามันย oh. ังงอยู่มันกลุ่มหาพดมันกุ่มหาผดใช้ตนึงท่าโอ้มันออกกานั้วเนาะเือดยเดียวนเจยาแวบยจให้มันแะย่งงี้เ่องเทียวประดกันงานิมจงจะกบไมวจะกเดียวกเดียว เป็นยังไงว่ามันยังตกว่าน้ะมันยังออกฮะเป็นยังมันยังออกบ่มันเก่มันก็ออกแล้ววะนะอันนี้อันี้มันยังออกอย่างฮมันอ่านมันเป็นมอ